แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ ในโซนแรกนะก็จะเป็นโซนนี้เนาะที่ผมให้รออยู่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จังหวะที่กราฟราคาพักตัวลงมานะผมก็ได้มีการอัปเดตเรื่องของการ confirm เข้าไปใน Telegram นะครับ นี่นะก็จะเป็นขั้นตอนเลยตั้งแต่เขาลงมานะครับ ก็รอเขามีการ break out ขึ้นก่อนนะค่อย retest buy นะฮะ อันนี้นะฮะผมก็อัปเดตอยู่ตลอดนะครับ สุดท้ายแล้วกราฟเขาก็ไม่ได้มีการเบรกนะ นะฮะก็เป็นโซนนี้นะ รอ เขาก็มีการหลุดนะฮะหลุดโซนลงไปนะครับ แต่ผมมองทางซ้ายแล้วนะ เห็นโซนสำคัญนะครับ ที่เขายังไม่ถูกใช้นะครับ ตรงนี้เขาลงมาก็จริง แต่ว่าเขาลงมาใช้ไม่เต็มโซนนะครับ ก็จะเป็น inducement นะฮะเป็นการสร้างสภาพคล่องไว้ เหมือนเป็นการหลอกเราอะว่าตรงเนี้ยถ้าหลุดโลจะเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเรามองสังเกตทางฝั่งซ้ายนะครับ ยังเห็นโซนนี้นะครับ ยังสามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่ารอบเนี้ยเขายังลงมาแค่กรอบโซนนะครับ ผมก็เลยให้รอ confirm เพิ่มเติมนะครับ ชุดนี้นะ ลากมาถ้าเบรกขึ้นได้ก็ follow ขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้ break trend line แล้วผมก็ได้ follow เข้าไปนะครับ แล้วก็มีการ pending ไว้รอ retest นะครับ1ไม้เนาะ ขึ้นไปเนี่ยผมแบ่งเก็บไม้นี้นะฮะหลังจากนั้น กราฟก็วนกลับมานะครับ ผมบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่ากราฟลงมาเนี่ยให้เติมของได้นะครับ ตรงเนี้ยจังหวะเนี้ยหลาย ๆ ท่านนะครับ น่าจะได้ของนะครับ เพราะว่ามีการ confirm แล้วก็ retest นะฮะหลังจากนั้นกราฟก็ดีดขึ้นไปนะฮะตามแผนเห็นไหมฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในกลุ่ม Telegram นะก็น่าจะได้ของกันไปนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่เหลือผมนะครับก็ถือ run ขึ้นไป ก็ ปิดไปพอสมควรนะครับอันนี้คือโซนถัดไปนะโซนถัดไปก็ได้ของเหมือนกันแต่ว่าได้ระยะไม่ไกลมากนะครับระยะสั้นๆนะฮะก็จะเป็นโซนนี้นะโซนช่วง04นะครับมา test 04แล้วก็ reject ผมก็ เข้า buy ไปนะครับแล้วก็เก็บเร็วนะฮะ ช่วงนี้นะ04นะครับมี reaction นะครับตรงนี้ reject ขึ้นไประยะหนึ่งนะครับประมาณ400กว่าจุดก่อนที่กราฟจะเบรกลงไปต่อนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะถ้าเกิดว่าใครเห็น confirm นะตรงนี้แท่ง confirm นะครับเขาเบรกลงไปแต่เขากลับมา confirm ตรงนี้นะฮะ มีแท่ง confirm ขึ้นมาสำหรับ time frame 15 นาทีนะฮะ ถ้าใน time frame 5 นาทีเนี่ยก็จะมีconfirm ตรงนี้ 1 ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเรา buy แท่ง confirm เนี่ยก็จะแพ้1นะครับแล้วก็จะกลับมาได้ หลังจากที่กราฟมีการเบรกแล้วก็กลับเข้ามาภายในโซนนะฮะยก low ตรงนี้ เราต้องสังเกตโครงสร้างนะเวลาผมวาดเนี่ยวาด confirm เนี่ยจะมีการแบบ break low แล้วก็ break high ย่อ buy นะครับ อันนี้ก็ break high ขึ้นไปนะครับ แล้วก็กลับลงมาย่อยก low เราก็จะเข้าเทรดหลังจากที่กราฟ ลงมา test ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ follow ตามโครงสร้างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ เบรกแล้วก็รอย่อ buy break แล้วรอย่อ buy นะครับ แต่ว่าโซนตรงเนี้ย ผมรออยู่ด้านล่างใช่ไหม ช่วงประมาณ 8889 นะครับ แต่ว่ากราฟเมื่อวานย่อลงมาไม่ถึงนะแต่ว่าผมไปโพสต์ภาพไว้ที่เพจผมอยู่นะ DTD Trader นะครับว่าโซนนี้น่าสนใจนะครับตรงช่วง2892 ถึง 2884 นะฮะเป็นโซนที่น่าสนใจ ก็สามารถแบบดู confirm ได้นะครับ ถ้าเรามอง H4 นะเมื่อวานเขาจะมา test ในส่วนของโซน H4 พอดีนะครับ ก็เป็นโซนเดียวกับที่ผม อัปเดตนะครับ ก็คือตรงนี้ กราฟก็ลงมา test นะฮะ test แล้วก็ดีดขึ้นไป ตรงนี้ก็ 3,000 กว่าจุดเลยนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานเนาะเดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับ ว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอลบ โซนพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ โอเค สำหรับ ตรงช่วงราคานี้นะผมยังรออยู่เหมือนเดิมนะครับ ประมาณ โซนนี้นะฮะ อาจจะ refine ลงมาเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมก็ยังมองเป็น demand เหมือนเดิมนะครับยังใช้ได้นะ แล้วก็จุดนี้ ก็ยังรอเหมือนเดิมนะครับ ผมก็แจ้งเตือนมาวางไว้นะครับ ราคานะฮะเดี๋ยวผมจะตีเป็นเส้นสีฟ้านะครับ
2891.54 ถึง 2884.29 นะครับ กรอบโซนอยู่ประมาณ700กว่าจุดนะครับ เราไม่ต้องไปดูว่ากรอบโซนเนี่ยมันกว้าง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นโซนเฝ้าระวังนะครับ เมื่อกราฟเข้ามาภายในโซนเราถึงจะดู confirm แล้วเราจะเอา stop loss เนี่ยวางใต้แท่ง confirm อีกทีหนึ่งแน่นอนว่า stop loss เราจะไม่ใช่700จุดแน่นอนนะครับ แล้วก็ในโซนด้านล่างนะฮะ อีกหนึ่งโซน ผมก็รออยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณ 2877 ถึง 2868 นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเบรกได้เนี่ย เราถ้าเกิดมันมีโครงสร้างลงเนี่ย เหมือนเมื่อวานนะ เมื่อวานที่เขาลงมาเนี่ย อย่างที่ผมบอกคือถ้ามัน break โซนได้เรา follow sell ลงมาได้นะครับ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเบรกโซนนี้ได้เนี่ย เราหาจังหวะ follow sell ลงมานะครับ หาโซนด้านล่างได้ สำหรับโซนนี้นะครับสำหรับโซนนี้ ลองเช็คเป้าหมาย Fibo เป้าลงชุดนี้นะครับ กราฟก็มาลงที่ 261.8 นะครับ มีโอกาสลงมาที่นี่นะครับกราฟนะถ้าเกิดว่าเขาย่อขึ้นไปเนี่ยไม่ผ่าน high นี้นะฮะเขาก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะฮะคราวนี้เราจะรู้แล้วว่าเป้าหมายที่เขาจะลงต่อเนี่ยเขาจะไปไหนได้บ้างนะครับ ก็จุดนี้นะน่าสนใจนะครับ ก็จะเป็น 2891 นะฮะ แต่ต้องรอเขาเสียโครงสร้างลงมาก่อนนะฮะชุดนี้ที่เขากำลังย่อขึ้นไปนะครับถ้าเขายัง strong อยู่นะครับยก low break high ยก low break high ขึ้นไปเรื่อยนะครับต้องหาจังหวะในการย่อแล้วก็ follow buy นะฮะ เดี๋ยวผม เช็ค ราคาแถวๆนี้นะครับ ว่ามีจุดไหนน่าสนใจบ้างนะฮะ supply ด้านบนนะครับผมยังรออยู่เหมือนเดิมนะ 2932.05 นะฮะ สำหรับจุดนี้นะ โซนโฟกัสนะครับก็จะเป็นโซนนี้ แต่ตอนนี้เขาเคยพักตัวลงไปรอบนึงละ ไม่สามารถลงต่อได้นะครับ ก็ยังทำทรงขึ้นต่อนะ แต่ตรงนี้เราก็จะมองเป็น supply เพราะว่าเป็น supply internal นะครับของการลงชุดนี้นะฮะ ชุดนี้ถ้าเกิดว่ากราฟ เขามีการ break high นี้ขึ้นไปต่อนะครับ ถ้า break high ขึ้นไปได้นะ Break high ขึ้นไปได้ปุ๊บ ผมจะหาจังหวะในการย่อลงมาแล้วจะหาโซนนะครับ เฝ้าระวังไว้ก่อน เพื่อที่จะ follow buy ขึ้นไปนะครับ อาจจะเป็นโซนนี้นะ ผมจะยังไม่ sell นะครับ ผมจะ sell ก็ต่อเมื่อกราฟ break demand ได้นะครับ demand ล่าสุดนะ demand ของ internal ชุดนี้นะครับ แล้วค่อย sell นะครับ เป้าหมายก็คือมองไป 2891 นะครับ ย้ำนะฮะ ถ้าตรงนี้ยก low break high ชุดนี้ได้นะครับ แล้วพักตัวลงมาผมจะ buy ก่อนนะครับ ผมจะ buy ก่อน ผมจะยังไม่ sell นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีแผน sell นะครับ ก็ไม่ได้ผิดนะ ถ้า sell ลงมานะก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะต้องรอการทำลาย demand ก่อนนะครับถ้าทำลาย demand ได้นะผมจะมีความมั่นใจในแบบของการเทรดตามระบบนะครับ ผมก็จะมองว่าตรงเนี้ยมันตามระบบเทรดผมนะฮะถ้า break demand ได้ก็หมายความว่า supply ควบคุมตลาดนะครับ โอเค ถ้าเบรกได้นะครับ เป้าขึ้นต่อไปจะไปไหนได้บ้างนะฮะ อันนี้ต้องมาหากันอีกทีหนึ่งนะฮะ เป้าขึ้นชุดนี้ เป้าต่อไปนะฮะ ระหว่างทางนะก่อนที่จะถึง 2932 นะครับ ก็จะมี 2924 นะฮะ 2924 ที่น่าสนใจนะครับ จุดเนี้ย key level เพียบเลยนะครับ ก็คือกราฟราคาเนี่ยเขาเคยมา test แล้วกลับตัวเยอะเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นการกลับขึ้นมารอบนี้นะฮะก็อาจจะมา test ชุดนี้แล้วย่อได้นะครับ ต้องระวังเนาะช่วง 24 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า 24 แล้วกราฟยังขึ้นต่อเรื่อยๆก็ไปรอ confirm sell ที่ 2932 นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วก็ข่าวแรงด้วยนะครับ ก็เทรดกันด้วยความระมัดระวังนะฮะ หรือถ้าเกิดว่าใครได้มาพอสมควรแล้วตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับ ผมแนะนำให้พักดีกว่านะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วคนจะมาเสียวันศุกร์ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะมีการแบ่งความเสี่ยง ถ้าเกิดว่าเราหยุดไม่ได้นะครับ อาจจะโยกเงินจากดอลลาร์นะครับไปบัญชีเซนแล้วก็เทรดในแบบหลอตของบัญชีเซนก็ได้นะครับเทรดเบาๆไปนะ แก้คันนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะชุดนี้นะครับ ขอย้ำอีกรอบนะ ถ้าลงมาในโซนนี้ถ้ายังไม่เบรกนะครับ ผมยังมอง buy ขึ้นต่อนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ